เว็บพนันอันดับต้นๆของไทย UFABET 168X ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจ มาพร้อมบริการแทงบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ บาคาร่าออนไลน์ และอื่นๆอีกมากมาย แอดไลน์เข้ามาได้ที่ @ufabet168x หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย
คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่อนุญาตให้เด็กน้อยที่อายุไม่ถึง 18 ปี รับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเฮียบอสพารวยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับที่ทุน 100 บาทอีกเช่นเคยเหมือนเดิม ดูซิวันนี้เราจะได้สักกี่บาทกลับไป เราก็เบ็ดทีละ 6 บาทไปก่อน ไปยาวๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 3:40มันอาจจะแตกเยอะกว่าตอนเช้าก็ได้ เรามาลองกันดู ดูซิ มา combo แรก combo แรก วืด ได้ combo เดียว เอาใหม่ เอาใหม่ ยาวๆไปครับคืนนี้ แถวบ้านผมเนี่ยฝนตกอยู่ อากาศหนาวใช้ได้เลย เปิดแอร์ด้วย เป็นหวัดไหมเนี่ย เดี๋ยวคนหาว่าเป็นโควิดอีก <laughs> มา 6 บาท 6 บาท ยาวๆ เอ้ย ไม่ได้เลยเหรอ มาแล้วแจกันกับดาบ combo แรก วันนี้อยากได้ free spin อีกอะ ลองดูสิ มันจะได้ไหม free spin mega win super win อะไรอย่างเงี้ย มาดิ จัดมาดิ combo ที่2มาแล้ว เฮ้ย จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า ว้าย เสียดาย combo เดียว 2 combo 2 combo เฮ้ย มา ต่อ กดไป กด หมุน หมุน เลื่อนลง เลื่อนลง ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย มันต้องได้เยอะดิ กลางคืนน่ะ <laughs> มันอาจจะได้เยอะกว่าตอนเช้าก็ได้ มาครับ 2 combo 2 combo อีกหนึ่ง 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 มาแจกันสวยๆ แจกันสวยๆ หมุนอีก หมุนอีก ที่เสียดายขาดอันเดียว ต่อครับท่านผู้ชม เฮ้ย คืนนี้อยากฝันดีอ่ะ อยากนอนฝันดีสักคืน นอนฝันร้ายมา3วันแล้ว มา นอนก็ไม่ค่อยหลับ เลยมาปั่นสล็อตเล่น combo แรก แจกันสวยๆ combo ที่2องุ่น3พวง combo ที่3โล่ เอ้ย ไม่ใช่สิ ดาบ พูดผิด combo ที่4 เอ้ย มาเร็ว มาเร็ว free spin Free spin free spin มา ดูสิ รอบนี้จะได้สักกี่บาท ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ เริ่มมาก็สวยแล้วอะ22 บาท งาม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  เอาอีก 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 อยากได้ตังค์กินหนมอะ โอ้ 4 บาทเอง โอ้โห จะคุ้มไหมเนี่ย รอบเนี้ย free spin ไม่คุ้มเลย คุ้มไหม คุ้มไหม ถามใจตัวเองดู โอ้โห 2 บาท เอ๊ะ อย่างน้อยกำขี้ดีกว่ากำตดนะท่านผู้ชม 6 บาท โอ้โห คุ้มไหม ถามใจดู อีกสักรอบ อุ๊ย โอ้ ได้เยอะอยู่นะ คิดว่าได้น้อย คำนวณผิดไปนิดนึง มั้งนะ <laughs> 2 บาทใจกันสวยๆครับ ดาบเข้า 4 บาท มา คอมโบที่3 ไม่เข้าอีกแล้ว ทำให้ลุ้น ทำให้ลุ้นแล้วก็จากไป เฮ้ย เหนื่อยใจจัง วืด free spin ได้ทุนมาคืนนี่ จะเสียไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มาครับ องุ่น เฮ้ย อีกอันเดียว องุ่นน่าจะลงมาอีกอันหนึ่ง น่าจะแตกสุดซอย มาครับ 6 บาท 6 บาท 12 บาท คอมโบแรก จัดไป อุ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิหนู เฮียก็อยากได้ตังค์กินขนมเหมือนกันนะ แลมโบเฮียจอดอยู่บ้านนี้รอผ่อนอยู่นะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีแลมโบเอาไว้โชว์สาว ใครอยากมีแบบเฮีย อย่าลืมแอดเข้าไปที่ UFABET 1688X มีเกมมากมาย อย่าลืมเข้าไปเล่น เขาแจกจริง เป็นเว็บไซต์อันดับต้นๆเลยนะ ต่อครับ โปรโมทให้เขาหน่อย โปรโมทให้เขาหน่อย จะ101 จะเข้า101คืนแล้วอะ เฮ้ย เอาไงอะ <chuckles> เอาดิ เอาดิ ไม่กลัว คืนนี้ยาวๆไปครับ คืนนี้ยาวๆ ไม่ได้เกินทุนเนี่ย ผมไม่นอนนะเนี่ย วันนี้จะตั้งเป้าไว้ สัก 300 เอ๊ะ เยอะไป เยอะไป 200 ก็ยังดี 300 นี่ถือว่าหวังสูงไป หรือเปล่า วันนี้ขอแบบนอนหลับฝันดีอีกสักคืน มา ยาวๆ 6 บาท ดูซิ ลองเบททีละ 6 บาท มันจะได้ขนาดไหน เกิดมายุคนี้ รัฐบาลชุดนี้ ต้องประหยัดไว้ก่อน 6 บาทค่อยๆไป เล่นมากไม่ได้ แต่มันจะเสียมาก หมุนต่อไม่รอแล้วเนี่ย มา ยาวๆ โลมากลางคืนนี่แบบ เงียบเหงา เงียบเหงาจังเลย มีได้มีเสียครับวันนี้ ขึ้นขึ้นลงลง สุดท้ายก็เท่าทุน ละมั้งนะ 6 บาทครับ อื้อหือ อื้อหือ มาแล้วองุ่น combo ที่2 combo ที่3ไหม combo ที่3ไหม combo ที่3ไหม เฮ้ย ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ มา ยาวๆ หมุนต่อ หมุนต่อ มา ตอนนี้ผม จะปรับเป็นเทอร์โบ10รอบดู ดูซิ โดยแบบไม่ต้องกดเอง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ อุ๊ย ไปอีกแล้ว อื้อหือ มา combo แรก combo แรก combo ที่2 combo ที่2เฮ้ย เฮ้ย เสียดายโลก มาครับ combo แรก เร่ง speed หน่อยได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มา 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 อีกหนึ่งโลก ไม่เข้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยครับ ห้องผมนี่หนาวมาก ฝนเพิ่งตกเสร็จ เป็นไงล่ะ เสียงกบร้องเบาๆ ทำให้แบบ คิดถึง บรรยากาศทุ่งนา อยากไปนอนนา ตกปลาอะไรอย่างงี้ ท่านผู้ชมเคยไหม ตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆนี่ผมได้แบบ มีโอกาส ได้ไปแบบ ใส่เขาเรียกว่าใส่เบ็ดนะ ตามคันนาเงี้ย ใส่ตอนกลางคืน แล้วตื่นเช้ามาก็ไปเก็บเงี้ย อื้อหือ เป็นอะไรแบบที่มีความสุขมากเลย โดยไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อ เหยื่อเราก็แค่เอาไส้เดือนมา วิถีพอเพียง เหมาะกับ ยุคโควิดช่วงนี้ กับรัฐบาลชุดนี้ด้วย <chuckles> เมื่อไหร่เขาจะออกไปสักทีเนี่ย เฮ้ย มายาวๆ เมื่อกี้ก็เกือบได้ 10 ปีหนึ่งนะ ขาดอันเดียวเนี่ย หมดไปแล้วเรื่องไง อีกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มาไหม เฮ้ย มาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทำหัวใจผมจะวายอีกแล้ว เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ มา ต่อไปครับ ต่อ คอมโบเดียว ตอนนี้ผมว่าลองปรับเป็น9ดู เฮ้ย กดผิด กดผิด กดไม่โดน เดี๋ยวกดใหม่ เดี๋ยวกดใหม่ มา เป็น8ที ไม่ได้เลย โอ้โห auto นี่แบบ โอ้โห มาแล้ว combo แรก ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย มา 6 บาท 6 บาท combo ที่2 combo ที่2 เฮ้ย สวยๆ สวยๆ มา ไปไปมามานี่น้องเงิน ขึ้นขึ้นลงลง ผมนี่เดาทางไม่ถูกแล้ว เรื่อยๆครับ ยาวๆ 86 บาท เฮ้ย โอ้โห 30 เมื่อกี้เข้าอะไรอ่ะ ลืมดูเลย มา 10 ที ออโต้ อือหือ ได้โบนัสเพิ่มไหม โล่ โล่อย่างสวยแจกันอีก มา 34 42 บาท ยาวๆไป เอ้ย เท่าเกินทุน คอยดูนะ มันเกินอ่ะ มันได้เกินทุนแล้วสักพักมันก็เสียไปเรื่อยๆอ่ะ มันทำให้เราแบบอยากเล่นต่อ มันเหมือนจะได้แต่มันก็เสียเยอะนะ แต่พอเวลามันได้ มันได้เยอะมากเลย แบบมันต้องแบบนานๆ เบ็ดน้อยๆไง เบ็ดน้อยๆมันจะได้ กำไรสูง มา คอมโบแรก 4 บาท คอมโบที่2ไหม มา โล่สวยๆ คอมโบที่3ไหม คอมโบที่3ไหม องุ่น นี่ไง องุ่นเข้า มา อะไรเข้าอีกไหม อีกอันเดียวจะไม่ได้ free spin อีกอ่ะ โอ้ เสียดาย เสียดาย มายาวๆ หมุนหมุนหมุน หมุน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  มาครับ แจกัน แจกันสวยๆ มา ต่อ โล่ ไม่เข้า เฮ้ย มา ดาบเข้าครับ หนาวจังเลยครับท่านผู้ชม อากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องน้ำอุ่นเท่านั้น อยากกินน้ำเย็นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ็บคอนะครับ ไอแล้วก็หาว่าเป็นโควิดอีก ลำบาก เอ้ย คอมโบที่3แล้ว 4ไหม 4ไหม มาครับ โล่สวยๆ free spin วันนี้2รอบ จัดไปงามๆ จัดไปงามๆ ดูซิรอบนี้มันจะแตกสักเท่าไหร่ มาครับ รอบแรก เอ้ย อย่า 8 บาท เฮ้ย ไม่คุ้มอีกแล้วเหรอ มันจะไม่คุ้มอีกแล้วเหรอ โล่สวยๆ โล่สวยๆ องุ่นไหม เอ๊ะ เฮ้ย มารอบสุดท้าย แจกัน4บาท กี่บาทเนี่ยแตกกี่บาทเนี่ยแตกกี่บาทเนี่ย โอ้ยคอมโบคอมโบ โอ้โหดู โล่แจกันดาบ50บาท52บาท เงินนี้จะเท่ารอบ free spin รอบที่แล้วเลยเนี่ย มาปรับ bet ใหม่เป็น12บาท กับอีกเทอร์โบอีก10รอบ ดูซิ จะได้สักกี่บาทเชียว มาอู้อู้ อู้ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย มา แจกันสวยๆ โล่ โล่ สิงโต นี่ free spin เพิ่มองุ่น องุ่นดาบ เอ้ย free spin อีกรอบติดต่อกัน2ครั้งท่านผู้ชม มันจะแตกเยอะไปไหนเนี่ย วันนี้เป็นกลางคืนมันดีจริงๆเลย มารอบนี้จะได้อีกกี่บาท ผมว่าคุ้มแล้วนะ ได้คอนเทนต์ดีๆเลยเนี่ย แจกหนักจริงกลางคืนน่ะ ตอนนี้ผมปรับ bet เป็น15บาทดูซิมันจะได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่า เอ้ย เอาดิเอาดิ มันได้ ของอย่างนี้แบบ เวลามันได้มันต้องแบบเพิ่มเพื่อแบบ ต่อทุนเป็นกำลังใจไง ให้มันเป็นกำลังใจในการกด ยาวๆไปคืนนี้ อุ๊ย เกินงบที่ตั้งไว้แล้วนี่ เฮ้ย เอาต่ออีกดิ มาผมจัดเทอร์โบไปอีก7รอบ7รอบ สัก300ไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้ตังค์แบบผมใช้ แอดเข้าไปที่ UFABET 1688X เฮ้ย มัวแต่โปรโมทให้เขาลืมดูเลยเกือบได้ free spin อีกแล้ว มา หมุนยาวๆยาวๆ คอมโบแรกคอมโบแรก อื้อหืออื้อหือ มา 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 เอา เสียดายอีกแล้ว สวยงาม มากดเทอร์โบเพิ่ม อีก10รอบ5บาท ดาบดาบ อีกอันหนึ่ง ทำไมแบบ เฮ้ยมันแจกเยอะจริง free spin นี่เข้าหลายรอบแล้ว มาอีกสักทีเป็นไรไป มาให้แบบ ตื่นเต้นเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห80มา5บาท เฮ้ยทำไมองุ่นไม่แตกอะ ผมแรก โอ้โหเมื่อกี้หน้าอย่างสวยอะสิงโตอย่างเยอะ สิงโตเข้า มาอีกหนึ่ง ไม่เอ้ยนั่นไงไม่เข้า มา10บาท องุ่น องุ่นแจกกัน เฮ้ย ต่อหมุน คอมโบที่2คอมโบที่2เฮ้ย อะไรเนี่ย มากดต่ออีก10รอบ auto ยาวๆขี้เกียจกดละมือเมื่อย เงินมันเหลือๆกดไปเลย อุ๊ยโอ้โห เกือบหมดหน้ากระดานน่ะ แตกทีแตกเยอะจังเลย กะมากดเล่นๆนะคืนนี้ ได้ตังค์กินขนมกลับบ้านเฉย มา มาอีก2อีก1องุ่นไม่เข้า อะไรเนี่ย อือหือ อู้75งามๆ400 บาทแล้วครับท่านผู้ชม โอ้จากทุน100 บาท ได้กำไรมา3เท่า4เท่า อือหือ กลางคืนครับท่านผู้ชมลองเอาเทคนิคนี้ไปเล่นดู ผมเล่นตอนตี 3 ตี 3:40ตอนนี้ตี 4:18โอ้ยผมก็แอบง่วงเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อท่านผู้ชมผมต้อง ลองดู ผมมาลองให้ท่านผู้ชมดูแล้วท่านผู้ชมลองไปใช้ดูบ้าง มา เทคนิคนี้มันน่าใช้อ่ะ แต่รอบต่อไปผมจะลองดู จะลองอีกสัก 2-3 ครั้งดู 10 บาท เฮ้ย เฮ้ย มา ออโต้อีกแล้ว เกียร์กดมือ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อกี้อะไร แตกเยอะมาก เฮ้ย บิ๊กวินแตก เอาดิ เฮ้ย free spin อีก อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ เฮ้ย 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 แอดว่าแอดพอแล้วแหละ รอบนี้พอ ไปนอนเดี๋ยวมันเสีย เดี๋ยวดูดิ ลุ้นได้กี่บาท 300 700 หมุนอีกสักนิด พอ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วย ไปก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ